ที่นี่ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างเหรอ
เมนูก็เขียนอยู่บนกำแพงนั่นไง
ผมขอก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งขอเฉพาะเส้นกับน้ำนะครับ ผมสั่งแค่เส้นกับน้ำนะครับ
ก็มีแค่นี้ครับ จะกินหรือไม่กินก็เรื่องของลุงนะครับ
มานี่เลยแพทริก
เดี๋ยวก่อนครับ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับอย่าไปว่าเขาเลยครับ
มานี่
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสถ้วยหนึ่งครับ
เออเธอ ได้ข่าวว่ามีลุงเขาถูกรถชนแถวนี้ด้วย
เออเขาก็ได้ยินมาเหมือนกันอะ เห็นบอกว่าตอนเจอคือแบบเลือดเต็มหน้าเลยโคตรน่าสงสาร
ไปไหนมา
คุยกับผมเหรอครับ
ผมถามว่าเมื่อกี้ลุงไปไหนมา
รถเสีย ก็เลยเอาไปซ่อม
ดีไปเร็ว
มันคืออะไรอ่ะ ให้ผมเหรอ เฮ้ย
เค้กไงครับคุณลุงวันนี้มันเกิดคุณลุงไม่ใช่เหรอครับ ไอ้แพทริกมันเตรียมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันกะจะมาเซอร์ไพรส์ลุงนี่แหละ เป็นไงบ้างครับลุงฝีมือนวดไอ้แพทริกดีไหม
สบายมากเลย นวดดีเหมือนลูกชายผมเลย แพทริกพ่อผิดไปแล้ว
เหนื่อยไหมพ่อ เดี๋ยวผมนวดให้นะ
อ๋อดีจัง
พ่อ
หืม
ผมว่าผมจะไม่เรียนต่อแล้วอะ
หืมลูกว่ายังไงนะ ที่พ่อตื่นเช้าทุกวันไปทำงานแบบเนี้ยเพื่ออะไร ก็เพื่อให้ลูกเรียนให้จบไง
ถ้าผมไม่เรียนต่อก็ดีแล้วนี่ พ่อจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้อีกไง
นี่ลูกพูดบ้าอะไรของลูก ถ้าลูกไม่เรียนแล้วลูกจะทำอะไร จะเป็นคนไม่เอาไหนเหมือนพ่อทั้งชาติอย่างนั้นเหรอ ถ้าวันนี้ลูกกล้าออกไปจากบ้านหลังนี้ ก็ไม่ต้องกลับมาอีก ถ้าลูกยังไม่ยกโทษให้พ่ออีก พ่อจะตบหน้าตัวเอง
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ